สวัสดีผู้ติดตามแล้วก็เพื่อนๆที่รักฟุตบอลทั้งหลายนะครับ วันนี้แอดจะมาสปอยข่าวเล่าเรื่องอะไรกันบ้างไปชมกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเรามาสรุปผลไทยลีกประจำวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบ ของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันหน่อยนะครับ เรามาดูคู่แรกนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด มีนานะครับ ก็คือวันศุกร์นะครับ ระหว่างราชบุรีนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของประจวบ เอฟ ซี นะครับผมสถิติของทั้งสองทีมนะครับที่เคยเจอกันนะครับ ราชบุรีก็ชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สามนะครับ ส่วนทางเจ้าบ้านราชบุรีนะครับห้าหลังเกมล่าสุดนะครับ ก็ชนะไปถึงสี่นะครับ แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับ ส่วน พี ที ประจวบนะครับห้านัดหลังสุดนะครับ ก็ชนะไปสองแล้วก็แพ้ถึงสามเกมนะครับ ผู้เล่นของราชบุรีนะครับ ก็นำมาโดยนะครับ โจนาธานเข็มดี ชินภัทรลีอ่อนะครับ ธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวร แล้วก็ทางเดแปนะครับ กองหน้าตัวเก่งนะครับ ส่วนตัวเก๋านะครับ อย่างกระจักรพันธ์แก้วพรหมก็ลงเป็นตัวจริงนะครับผม ส่วนทางผู้มาเยือนนะครับ อย่าง พี ที ประจวบ เอฟ ซี นะครับ ก็นำทีมมาโดยอีกอร์โมราเลส แล้วก็ฟิลิปโปวิชนะครับ ในเกมนี้นะครับ เจ้าบ้านนะครับ ก็ถูกยิงไปก่อนนะครับ จากอีกอร์โมราเลสในนาทีที่แปดนะครับ ทางด้านฟิลิปโปวิชนะครับ ก็ส่งบอลทะลุช่องนะครับ ทางอีกอร์โมราเลสนะครับ ก็วิ่งทะลุหลังลายนะครับ แซงโจนาธานเข็มดีก่อนเข้าไปยิงจังหวะเดียวนะครับ บอลเสียบไปที่เสาสองนะครับ ปฐมพลก็หมดสิทธิ์รับนะครับ เซฟได้แค่ปลายมือนะครับ จากนั้นนะครับอีกสามนาทีนะครับ นาทีที่สิบเอ็ดนะครับ ทางอีกอร์โมราเลสนะครับ ซัดจังหวะเดียวนะครับ บอลเช็ดข้ามคานเข้าไปอย่างสวยงามครับ โดยจังหวะแรกนะครับ ทาง พี ที ประจวบนะครับ ได้ลูกทุ่มทางด้านซ้ายมือของสนามนะครับ ก่อนทางธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรนะครับ หม่งเสยเข้าไปเข้าทางของอีกอร์โมราเลสซัดด้วยขวาเข้าไปนะครับ บอลเสียบคานทางด้านผู้รักษาประตูของราชบุรีก็หมดสิทธิ์เซฟนะครับ ลูกนี้ครึ่งแรกนะครับ ทางราชบุรีนะครับ ก็โดนทาง พี ที ประจวบนำไปก่อนนะครับ สองประตูต่อศูนย์นะครับ โค้ชเตี้ยก็คงคิดในใจโอ้ครึ่งแรกสบายๆ ส่วนครึ่งหลังเดี๋ยวแก้เกมมาเล่นกันใหม่ น่าจะชนะแบบไม่ยากนะครับ ครึ่งหลังนะครับ เปิดเกมมาได้ห้านาทีนะครับ ทางราชบุรีนะครับ ได้เล่นลูกสวนกลับนะครับ ทางจักรพันธ์แก้วพรหมนะครับ ส่งบอลข้ามฝั่งนะครับ ไปทาง เอ็น จี ว่าก่อนที่ เอ็น จี ว่านะครับ จะเลี้ยงแล้วเปิดบอลมาทางหน้าประตูให้กับทางเจสซี่เคอร์เรนนะครับ ที่ยืนอยู่คนเดียวก่อนแปด้วยขวานะครับ เข้าประตูไปทางราชบุรีนะครับ ยิงตีตื้นมาหนึ่งประตูต่อสองนะครับ จากนั้นนะครับ ทางราชบุรีนะครับ ก็พยายามเล่นเกมลุกเพื่อจะเอาลูกตีเสมอนะครับ จนมาประสบความสำเร็จในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด นะครับ ทางด้านกฤษณะนนท์นะครับ เปิดบอลเข้าแนวลึกนะครับ ให้ เอ็น จี ว่าก่อนจับบอลด้วยขวาเทิร์นตัวแล้วก็ยิงด้วยซ้ายนะครับ บอลก็เสียบเสาเข้าไปนะครับ ราชบุรีนะครับ ก็ตีเสมอทาง พี ที ประจวบ เอฟ ซี เป็น สองประตูต่อสองนะครับผม จากประตูตีเสมอในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด นะครับ ทางราชบุรีนะครับ ก็ได้ประตูชัยในนาทีที่ แป สิบสี่ นะครับทางด้านโชติพัฒน์นะครับเลี้ยงบอลมาทางฝั่งขวานะครับก่อนสุดเส้นนะครับเปิดบอลมาทางหน้าประตูนะครับแล้วก็ทางตาหน้านะครับก็แตะบอลเข้าไปนะครับลูกนี้ก็ทำให้ราชบุรีนะครับยิงแซงทางประจวบ เอฟ ซี นะครับสามลูกรวดนะครับจบเกมนะครับทางราชบุรีก็ชนะ พี ที ประจวบ เอฟ ซี ไปสามประตูต่อสองอย่างมันนะครับผมส่วนวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้านะครับแข่งกันสี่คู่นะครับคู่แรกหนองบัวพิชนะครับพบกับสุโขทัยแล้วก็คู่ที่สองครับอุทัยธานีพบกับ บี จี คู่ที่สามนะครับอันนี้เป็นคู่ที่น่าสนใจเนาะระหว่างบุรีรัมย์กับระยองนะครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นะครับพบกับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับผมเรามาดูคู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของระยอง เอฟ ซี กันดีกว่านะครับโดยห้านัดหลังสุดทั้งสองทีมที่เคยเจอกันนะครับทางบุรีรัมย์นะครับก็ชนะไปถึงสี่แล้วก็เสมอหนึ่งนะครับยังไม่เคยแพ้ส่วนสถิติห้านัดหลังสุดของบุรีรัมย์นะครับก็ชนะสามแล้วก็เสมอสองนะครับยังไม่แพ้เลยส่วนระยอง เอฟ ซี นะครับห้านัดหลังสุดก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะได้แค่หนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสามนะครับผมโอกาสของเกมนี้ในครึ่งแรกนะครับเป็นของระยอง เอฟ ซี ก่อนนะครับทางด้านทางกิติพัฒน์นะครับเปิดบอลไปพื้นที่ว่างของหลังลายของบุรีรัมย์นะครับก่อนสเตดิโอจูเนียร์นะครับวิ่งไปรับบอลแล้วก็พยายามจะหลอกทางผู้เล่นของบุรีรัมย์หนึ่งจังหวะนะครับก่อนเคนเนตดูก็นะครับเข้าบอลผิดจังหวะนะครับเท้าซ้ายไปเกี่ยวทางสเตดิโอจูเนียร์นะครับก็ทางผู้ตัดสินวิ่งไปดู วี อาร์ นะครับก่อนที่ทางผู้ตัดสินนะครับจะให้จุดโทษกับทางระยอง เอฟ ซี นะครับทางสตูดิโอจูเนียร์นะครับก็ลุกขึ้นมายิงเองนะครับโดยเลือกยิงไปทางมุมซ้ายมือของตัวเองนะครับแต่บอลมันไม่ได้ห่างตัวทางนิวเอนเทลิตนะครับลูกนี้นะครับทางนิวเอนเทลิตก็เซฟไว้ได้นะครับทำให้สกอร์บุรีรัมย์กับทางระยอง เอฟ ซี ยังเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บก่อนหมดครึ่งแรกนะครับทางฟิลิปโบเคียนะครับเคาะบอลส่งให้ทางสุภชัยใจเด็ดนะครับแต่ทางผู้เล่นของทางระยอง เอฟ ซี นะครับเข้าบอลช้าไปหนึ่งจังหวะนะครับแล้วมันไปโดนเท้าของทางฟิลิปโบเกียนะครับก่อนผู้ตัดสินนะครับวิ่งไปดู วี เอ อาร์ แล้วก็ให้จุดโทษของบุรีรัมย์นะครับทางลูคัสคิสปิมนะครับก็ทำหน้าที่สังหารจุดโทษนะครับลูกนี้ทางบุรีรัมย์นะครับก็นำทางระยอง เอฟ ซี ไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในครึ่งแรกนะครับส่วนครึ่งหลังนะครับนาทีที่ห้าสิบหกนะครับทางระยอง เอฟ ซี นะครับก็ได้ประตูตีเสมอจากสตูดิโอจูเนียร์นะครับจากจังหวะแรกนะครับที่ทางลูคัสคิดปิมนะครับพยายามสกัดบอลแต่บอลมันย้อนหลังนะครับไปทางเคนเนตดูโก้นะครับเคนเนตดูโก้นะครับก็พยายามที่จะมงคืนหลังให้กับทางนิวเอนเทลิกนะครับแต่ทางสตูดิโอจูเนียร์นะครับก็อ่านจังหวะของเกมไว้ได้นะครับแล้วก็แย่งมงนะครับก่อนบอลที่จะไปถึงนิวเอนเทลิตนะครับลูกนี้ก็เข้าประตูไปทำให้ระยองตามตีเสมอทางบุรีรัมย์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนประตูชัยของทางบุรีรัมย์นะครับเกิดขึ้นในนาทีที่แปดสิบเจ็ดนะครับจังหวะแรกนะครับทางทาบินาสนะครับเปิดเปิดบอลเข้าไปนะครับด้วยขวานะครับเข้าตรงกลางนะครับทางกองหลังของระยอง เอฟ ซี นะครับพยายามสกัดนะครับแต่ ทางเบสซลี่นะครับเก็บบอลได้นะครับก่อนเปิดไปที่เสาไกลนะครับทางสุพนัทนะครับก็โชว์พลังขานะครับกระโดดโหม่งแล้วบอลมันก็ย้อนไปที่เสาไกลของผู้รักษาประตูนะครับทำให้เกมนี้นะครับทางบุรีรัมย์นะครับก็ชนะทางระยอง เอฟ ซี ไปสองประตูต่อหนึ่งอย่างเฉียดฉิวนะครับโดยประตูชัยก็เกิดจากเจ้าเก่าคนเดิมนะครับอย่างสุพนัทเหมือนตานะครับจอมแสบส่วนผลของการแข่งขันของคู่อื่นๆนะครับก็มีหนองบัวพิษนะครับเสมอกับสุโขทัยไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับอุทัยธานีนะครับก็เสมอกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ราชสีมานะครับก็แพ้นะครับกับทางเชียงรายไปหนึ่งประตูต่อสี่ครับส่วนบุรีรัมย์นะครับชนะระยอง เอฟ ซี ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับเรามาต่อที่ผลของค่ำคืนวันอาทิตย์ที่สามสิบกันต่อเลยนะครับคู่แรกนะครับนครปฐมนะครับทีมหนีตกชั้นนะครับเปิดบ้านนะครับแพ้กับเมืองทองไปสองประตูต่อสี่นะครับส่วนในคู่ที่สองนะครับทูแบงคอกนะครับก็เปิดบ้านถล่มขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับทีมท้ายตารางไปห้าประตูต่อศูนย์นะครับส่วนคู่ที่สามนะครับลำพูนวอริเออร์นะครับชนะท่าเรือไปสามประตูต่อสองนะครับส่วนตารางคะแนนของไทยลีกณปัจจุบันนะครับทางบุรีรัมย์นะครับก็ยังอยู่ที่หนึ่งอยู่นะครับแข่งไปยี่สิบหกนะครับมีหกสิบสี่คะแนนส่วนทูแบงคอกนะครับก็แข่งเท่ากับบุรีรัมย์เลยนะครับยี่สิบหกนัดมีห้าสิบเจ็ดคะแนนนะครับก็ยังตามบุรีรัมย์อยู่นะครับส่วนที่สามนะครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับแข่งไปยี่สิบหกมีสี่สิบหกคะแนนครับอันดับสุดท้ายนะครับหรือว่าในโซนตกชั้นนะครับก็จะมีอ่าระยอง เอฟ ซี นะครับมียี่สิบหกคะแนนแข่งไปยี่สิบเจ็ดนัดนะครับอันดับที่สิบห้านะครับนครปฐมนะครับแข่งไปยี่สิบหกนัดมียี่สิบเอ็ดคะแนนแล้วก็อันดับสุดท้ายนะครับอันดับสุดท้ายนะครับขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับแข่งไปยี่สิบหกนัดมีแค่สิบสองคะแนนนะครับเรามาต่อที่ผลการแข่งขันในถ้วยของสิงคโปร์คัพนะครับก็ทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับเป็นตัวแทนจากทางไทยลีกนะครับลงเล่นในนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มนะครับในถ้วยของฟุตบอลสิงคโปร์คัพนะครับพบกับไลออนซิตี้เซลเลอร์นะครับที่จารันเบซานะครับ สนามของทางไลออนซิตี้นะครับโดยทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับก็ไล่ตีเสมอทางไลออนซิตี้ไปในนาทีที่ เก้าสิบบวกสาม นะครับก่อนเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแบ่งกันเป็นคนละแต้มนะครับทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับก็แข่งไปแล้วนะครับสี่นัดมีแปดคะแนนจบด้วยอันดับที่สองของกลุ่ม บี นะครับผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศถ้วยสิงคโปร์ครับพบกับ แทมิเนสโลเวอร์นะครับซึ่งจะแข่งขันสองนัดนะครับในวันที่ยี่สิบสองเมษายนแล้วก็วันที่หกพฤษภาคมโอ้โหถี่เกินไปนะครับต้องระวังด้วยเนาะแต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเอาอ่าเด็กไปเล่นนะครับถ้วยนี้เรามาต่อที่ข่าวสำหรับการย้ายตัวของทางนักเตะบุรีรัมย์กันบ้างนะครับก็ทางล่าสุดนะครับทางทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็บรรลุข้อตกลงกับแบ็กซ้ายชาวออสเตรียเข้ามาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็ประกาศคว้าตัวเลเน่เลเนอร์แบ็กซ้ายมากประสบการณ์เตรียมลุย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกในรอบแปดทีมสุดท้ายแล้วนะครับโดยเลเน่เลเนอร์นะครับแบ็กซ้ายชาวออสเตรียตอนนี้ก็คืออายุสามสิบเอ็ดปีนะครับถือเป็นนักเตะที่มากประสบการณ์นะครับแล้วก็เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กได้แล้วก็เคยเล่น และก็เคยลงเล่นในยูฟ่ายูโรปาลีกมาด้วยนะครับ ก็คือคาดการณ์นะครับทางเรเนอร์นะครับอาจจะลงมาช่วย support ทางธีราทรนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับทางแบ็กซ้ายนะครับค่อนข้างที่จะขาดแคลนนะครับ ต้องใช้ทางลูคัสชิสติมนะครับลงมาเล่นในตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าเรนเนอร์เข้ามานะครับก็อาจจะต้องมาเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับ ก็คือเหมือนเอามาเป็นตัวสำรองนะครับ ก็ภาวนานะครับให้เล่นได้หลาย ๆ แมตช์นะครับ ขอให้บุรีรัมย์เข้าไปในรอบลึกๆ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวของบุรีรัมย์เรามาปิดท้ายด้วยข่าวอัปเดตของช้างศึก ยู สิบเจ็ด กันหน่อยนะครับ ช้างศึก ยู สิบเจ็ด นะครับก็จะมีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียนะครับรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีนะครับผมในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่ม เอ นะครับก็คือทีมชาติไทยนะครับในกลุ่มก็จะมีอุซเบกิสถานนะครับซาอุดิอาระเบียแล้วก็จีนนะครับด้านล่าสุดนะครับทางซิวาแมสแซดนะครับก็เสร็จสิ้นภารกิจกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็เดินทางจากประเทศอังกฤษถึงเมืองทาอิฟประเทศซาอุดิอาระเบียเรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยเจ้าตัวนะครับก็บอกว่านะครับก่อนหน้านี้นะครับที่เจ้าตัวนะครับมีการมาฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยนะครับก็เป็นประโยชน์สำหรับเจ้าตัวมากนะครับส่วนเป้าหมายนะครับเจ้าตัวก็อยากจะยิงประตูให้เยอะที่สุดแล้วก็พาทีมชาติไทยนะครับเข้าชิงในถ้วยถ้วยนี้นะครับแล้วก็พยายามเป็นแชมป์ให้ได้นะครับส่วนโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยนะครับ ยู สิบเจ็ด นะครับก็จะเป็นวันที่ สาม เมษายนนะครับเหลือไม่กี่วันแล้วที่จะถึงนะครับไทยพบกับอุซเบกิสถานนะครับเวลา สี่ทุ่มนะครับส่วนในแมตช์ที่สองนะครับก็เตะวันที่ เจ็ด เมษายนนะครับเวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาทีนะครับไทยพบซาอุดิอาระเบียนะครับส่วนแมตช์สุดท้ายนะครับไทยพบจีนนะครับก็จะเตะกันในวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาทีนะครับส่วนการถ่ายทอดสดนะครับทุกนัดนะครับก็จะถ่าย Facebook แล้วก็ YouTube ช้างศึกแล้วก็ T Sport เจ็ด นะครับก็ชุดนี้เป็นชุดแห่งความหวังนะครับถ้าใครต้องการที่ดูนักฟุตบอลที่อนาคตของเรานะครับลองลองดูช้างศึก ยู สิบเจ็ด นะครับเป็นความหวังไปฟุตบอลโลกนะครับก็คลิปนี้นะครับข่าวสารก็มีประมาณนี้นะครับขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะครับถ้าแอดพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ